ตอนนี้มีการอัปเดตใหม่ของ Minecraft Java Snapshot เวอร์ชัน ยี่สิบ ดับเบิลยู สิบสาม เอ สิ่งที่จะเพิ่มเข้ามามีดังนี้ เพิ่ม Lodestone สามารถสร้างโดย Netherite Ingot กับ Chiseled Stone Brick สามารถใช้กับเข็มทิศได้ เมื่อเอาเข็มทิศไปคลิกที่ Lodestone เข็มทิศก็จะชี้ไปที่ Lodestone ในตำแหน่งนั้นทันที เพิ่มม็อบ Strider จะมีโอกาส spawn ได้ที่จากลาวา สามารถให้อาหาร Warp Fun Guy ได้ และยังสามารถให้อานม้าเพื่อไปขี่ Strider สามารถใช้เบ็ด Warp Fun Guy เพื่อบังคับการขี่ Strider ได้ ตอนนี้ Villager Farmer สามารถใส่เมล็ดพืชใน Composter เพื่อทำ bone meal เองได้แล้ว ตอนนี้ Nether Gold Ore มีการเปลี่ยน Texture ใหม่ ถ้าผมทำคลิปวิดีโอนี้ผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับ